แม้มีพื้นที่แค่เพียงเล็กน้อย เราก็สามารถปลูกผักสวนครัวไว้กินเองได้ การปลูกผักสวนครัวไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นที่เยอะแยะ อย่างเช่นเนี่ยในกระถาง อันนี้ริมทางแค่เล็กน้อยนะ เขาเป็นบ้านคุณยายนี้เป็นร้านค้า ก็จะมีสถานที่ริมทาง เขาก็จะเอากระถางมาเมาะเมาะแม่แม่ปลูกไว้ เนี่ยคือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆเลยนะ เขาก็จะปลูกแบบนี้ มีที่แค่เพียงนิดเดียวเนี่ยข้างศาลพระภูมิ ข้างถังขยะ ข้างอะไรเนี่ย คือเขาก็จะปลูกของเขาไว้นะ โดยที่เหลียวมาเหลียวไปก็จะมีกะเพรา มีข่าตะไคร้ มีเนี่ยกะเพราถึงจะแกรน เขาก็ไม่ทิ้งนะ เขาก็ปลูกแล้วแบ่งเพื่อนบ้านด้วยเนี่ย ผักต้นหอม อ่า กะเพรา ผักต้นหอม คือที่แค่เล็กๆน้อยๆ เขาก็พยายามปลูกเพื่อให้มีให้เขากินตลอด เพื่อดำรงชีวิตตัวเอง แต่ในวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านน่ะ เขาปลูกเสร็จแล้ว เขาจะแบ่งปันกันกินนะ ถึงมีผลผลิตไม่มาก แต่เขาก็จะแบ่งปันกันเนี่ย เนี่ย แค่เพียงเล็กน้อยก็จะมีต้นผักนู่นนี่นั่นปลูกไว้เนี่ย พื้นที่น้อยมากเนี่ย ตะไคร้ใส่กระถาง เขาเรียกว่าขนาดไม่มีน้ำรดนี่โหระพา ขนาดไม่มีน้ำรดแต่ก็ยังพยายามปลูกเนี่ย ทุกอย่างอยู่ในแปลงนี้ แค่เพียงเล็กๆน้อยๆ บางต้นงาม บางต้นไม่งาม และถ้าใครมีพื้นที่ว่างเปล่าแบบเนี้ย ก็เสียประโยชน์ฟรี ถ้าเกิดเราสมมุติเราเช่าแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย ก็ถ้าทำให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ย ไปเอากระถาง เอากล่องโฟม เอา เอ่อ ถุงพลาส ลังพลาสติก กล่องพลาสติก เศษวัสดุที่เหลือใช้ที่สามารถมาปลูกผักได้เนี่ย ก็เอามาแล้วก็ปลูกผัก แล้วก็จะได้ผลประโยชน์ในการปลูกผักครั้งนี้เราก็จะได้กินด้วยเนาะ ไม่ใช่ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์อย่างเดียว เราก็จะได้กินผักต่างๆนานาที่เราปลูกด้วย เพราะว่าการที่มีผักกินเองนี่ก็ดีนะ สบายใจ ประหยัดค่าใช้จ่ายจริงๆเลย เนี่ย พื้นที่ว่างเปล่าก็ไม่มีประโยชน์นะ ปลูก เนี่ย ปกติเราจะต้องซื้อผักกินกันแบบนี้ใช่ไหม อย่างมะเขือเราปลูกเอง อย่างเนี้ยเราซื้อมาซื้อมา อย่างพริกเนี่ยเราปลูกเอง อย่างมะนาวบ้านสวนเมื่อกี้นี้เขาก็มีเอง ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ใครมีพื้นที่ก็ปลูกกินเองดีกว่า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่